ครับสวัสดีครับสถานการณ์ของรัฐบาลยามนี้โดยเฉพาะตัวลุงตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยต้องบอกว่า ถดถอยแย่ลงแย่ลงไปทุกวันก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือสถานการณ์ของลุงตู่เนี่ยอยู่ในช่วงขาลงนะนี่ก็คือภาพโดยรวมสถานการณ์ทางด้านการเมืองความเชื่อมั่นจากประชาชน การบริหารเศรษฐกิจอะไรต่างๆโดยเฉพาะ การสะท้อน ผ่านการเลือกตั้ง3ครั้งยิ่งการเลือกตั้งในเขตหลักสี่และจตุจักรในกรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นการสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดเพราะว่านิด้าเองก็ทำโพลออกมาชัดเจนว่าคนเริ่มไม่เชื่อมั่นลุงตู่มากขึ้นเนี่ยนะไม่พอใจผลงานของรัฐบาลอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามีการพูดถึงการยุบสภามากขึ้นนะครับว่าลุงตู่ขาลงลุงตู่จะยุบสภาหรือลาออกหรือยังไงเดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่องนี้กันนะครับผมอยู่กับ ณจี๊ดคุณเทพสิทธิ์มลีชาติอดีตบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจณจี๊ดครับณจี๊ดได้ยินไหมครับ
ครับสวัสดีครับน้าแมวครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแหม
ครับ
มันต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นลงตู่นี่ จะว่าขาลงนี่ ผมว่ามันน้อยไปนะ ดูวูบไปเลยอ่ะ ขาลากขาเป๋ขาหักหรืออะไรก็ได้คือดูวูบไปเลยอ่ะ คือหายไปเลย
ตอนนี้ <laughs> สภาพเหมือนคนเดินกระปกกระเปี้ยยังไงไม่รู้นะ
ครับ คือต้องวิวแชร์อย่างเดียวเลยคือจริงๆนะแมว
เออ
จากจับสัญญาณจากเอาสัญญาณเดียวเลยนะสัญญาณจากเลือกตั้งหลักสี่
เออ
โอเคเลือกตั้งสงขลาเลือกตั้งหัดอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะมีเป็นการเฉพาะถิ่นเฉพาะอะไรประชาธิปัตย์เขาเรียกว่ากันไป
ครับ
แต่มันก็ฟ้องอยู่ในตัว
ครับ
แต่ว่าไอ้ที่หลักสี่มันชัดเจน นั่นแมวพรรคใหญ่ตั้งรัฐบาลระดับพลังประชารัฐ
มากด้วย ครับ
ผมให้ระดับเพื่อไทยระดับประชาธิปัตย์ระดับแนวหน้าเมืองไทย ไปลงนี่ฐานเสียงอย่างน้อยๆ
ครับ
ต้องหมื่นขึ้น คือส่งในหมูในหมาในแมวลงไปต้องหมื่นขึ้นระดับพรรคขนาดนี้นะ
ใช่
แต่นี่ส่งภรรยา อดีตผู้สมัครซึ่งได้คะแนน 30,000 กว่าคะแนนเหลือ 5,000
คือณจี๊ดผมว่านะณจี๊ด
มันแบบ ร่วง ฐานพรรคก็ไม่มีครับผม
ไอ้ ที่หลักสี่เนี่ยมันพิสูจน์ชัดเจนคือปกติเนี่ยถ้ามันเป็นด้านดีเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นพลังบวกใช่ไหม
ใช่
บวกมันมีแรงบวกใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยของพลังประชารัฐเนี่ยมันเป็นแรงลบอ่ะนะจิ๊ด
อ่าฮะ อ่า
คือไม่ใช่ลบเฉพาะ
เออใช่
พรรคหรือว่าเฉพาะลุงตู่ที่ขาลงหรือคะแนนนิยมถดถอยนะปรากฏว่ามันเป็นพลังลบมันเป็นแรงลบจากศิระเจนจาคะ อีกต่างหาก เพราะว่าผลงานของศิระนี่มันทำลายตัวเองมาตลอดอ่ะนึกออกไหมฮะ
อ่า อ่า มันกลายเป็นพลังลบใช่ไหม
มันกลายเป็นพลังลบมันกลายเป็นแรงลบอ่ะ
เออ คืออีกอย่างหนึ่งก็คือหมายความว่า พอตอนนั้น ก่อนเลือกตั้ง น่าจะมี คะแนนจากซาอุหรือไงก็ไม่รู้ เขาชูเลยนะรักลุงตู่เลือกเบอร์7
<chuckles> เออนั่นแหละผมว่าเจ๊งเพราะสโลแกนเนี้ย
ชูเลย รักลุงตู่เลือกเบอร์7ก่อนเลือกตั้งวัน2วัน
นะจิต <chuckles> นะจิตเจ๊งเพราะสโลแกนนี้แหละ <chuckles>
คือ มันก็เลยชัดเจนไงมันก็เลยชัดเจนว่าลุงตู่ไม่ขึ้น นะฮะลุงตู่ไม่ขึ้นนะอ่ะอันนี้คืออันหนึ่งที่เราฟ้อง
อืม
นอกจากนั้นนะ อาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องซาอุซึ่งผมก็บอกว่าโอ้โหเป็นผลงานที่โบแดง ลุงตู่อาจจะได้ คะแนนจาก เรื่องนี้อย่างมากเพราะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ทำแบบนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่า กลายเป็นว่าไม่มีใครพูดถึงลุงตู่เลย
ครับ
พูดถึงแต่เจ้าชายพูดถึงเจ้าชายซาอุเป็นคนหัวก้าวหน้าเป็นคนที่อย่างงู้นอย่างนี้เป็นเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้กลายเป็นว่าลุงตู่ไม่มีใครพูดถึงเงียบไปเลย
<chuckles>
เป็นเรื่องแถมยังไม่เชื่ออีกว่าเป็นฝีมือลุงตู่ อาจจะเป็นเพราะ vision ของเจ้าชายซาอุที่มองเห็นเล็งเห็นทางว่าเลยอ้าวยอม move on ลืมเรื่องเก่าๆแล้วมาคบกับไทย กลายเป็นส่วนดีของเจ้าชายซาอุไปหมดเลย
เออ
ลุงตู่ซึ่งเป็นคนที่เดินทางไปและเป็นคนที่สามารถเปิดสัมพันธไมตรี30 กว่าปีขึ้นมาได้ ไม่มีใครพูดถึงเลยแถมไม่เชื่ออีกว่าเป็นฝีมือลุงตู่
อ่า แล้ว ไม่แล้วนะจิตแล้วเราแล้วคนก็พยายามจะขุดคุ้ยเบื้องหลังเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมันมีการคุยกันระดับที่สูงกว่าลุงตู่หรือเปล่า
นั่นแมว ครับ
ใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็ไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือลุงตู่
ใช่
ถูกไหม
เอากันง่ายว่าไม่มีคนเชื่อ
ไม่มีคนเชื่อเพราะอยู่ๆนะจิตมันไม่มีอะไรที่มีการพูดกันอย่างเปิดเผยอยู่ๆลุงตู่ก็ไปโดย
ซึ่ง ครับ อ่าฮะ
เป็นเรื่องเร่งด่วนกระชั้นชิด
เออ
นี่มันอะไรยังไงมันไม่อยู่ในมันเหมือนไม่ได้เป็นสถานมันไม่เหมือนวิธีการ
เออเออ แบบหันหลังไปเลยอ่ะเหมือนกับกระชากคอไปอ่ะ
มันไม่เหมือนวิธี มันไม่เหมือนวิธีการปกติอะนะใครมันจะไปเชื่อว่าเป็นฝีมือลุงตู่
ครับ
อ้าวมาเรื่องขาลงต่อ
อ่า
ฮะ
ครับ คือจริงๆถ้าพูดผมบอกว่ามันอาจจะขาลงเรื่อยๆอะไรอาจจะวูบเพราะขาลงน่ะลงมานานแล้ว ลุงตู่ขาลงน่ะไม่ต่ำกว่า2
เออ
ปี
อ่า
ตั้งแต่เศรษฐกิจตั้งแต่อะไรตั้งแต่มีโควิดรู้สึกจะขาขึ้นอยู่นิดเดียวตอนโควิดครั้งแรกที่โชว์ฟอร์มได้ดี
อ๋อตอนแรก
แต่ตอนหลังนี่ก็คือเป็นมวยวัดไปเลย และขาลงมาตลอดนะลงมาตลอดการแก้ปัญหาแม้กระทั่งเอาเงินมาแจกคนละครึ่งเอามาแจกเงินไทยชนะเราชนะ
ๆอืม
ก็ได้อยู่แค่นั้นแต่ไม่ได้ทำให้คะแนนนิยมดีขึ้นเลยคนใช้เงินก็ได้เงินไปโอ้คนละครึ่งคนละครึ่งไทยชนะเราชนะก็ชนะไป แต่ลุงตู่กลับ น้อยมากที่จะได้สิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันหมดยุคแล้ว หมดยุคอันแรกหมดยุคทหาร
อืม
หมดยุคคนแก่
เออ
ลุงตู่กลายเป็นทหารและยังเป็นทหารทั้งคนแก่อีกเพราะฉะนั้น
เออ
ลุงตู่หมดยุคแล้วที่จะต้องอยู่ที่จะต้องไป
ทหารแก่ ทหารแก่นะจิตทหารแก่
แต่กลายเป็นทหารแก่ซึ่งมันหมดยุคทั้งคนแก่ทั้งทหารเพราะฉะนั้นเรื่อ
อย่า อย่าย้ำมากนะจิต
งรัฐประหาร
เรื่องแก่อย่าย้ำมากนะจิต
ครับ อะไรอ่ะ
เรื่องแก่อย่าย้ำมาก
ไม่เราเนี่ย
<laughs>
แก่เราก็ยอมรับเรายอมรับว่าเราแก่แต่เราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
เออ
นึกออกไหม
เออ
มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ว่าแก่แล้วมันจะหมดยุคทุกคนนะเพราะคนแก่หลายๆคนอาจารย์สมคิดก็แก่
<chuckles> เออ
อาจารย์สมคิดก็เกิดพอๆกับลุงตู่นั่นแหละ
เออ
แต่คนก็ชูเป็นนายกก็เห็นคนชอบจัง
เออ
มันก็อยู่ที่วิธีการมันก็อยู่ที่วิธีการวิธีคิด
ทักษิณนะ ทักษิณนะจิต
คือถ้าลุงตู่ยอมรับ แล้ว
ทักทักษิณนะ
ทักษิณก็แก่ทักษิณนี่แก่กว่าลุงตู่อีก
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วิธีคิดแต่ลุงตู่นี่มาตั้งแต่ครั้งแรกก็ยังเป็นทหารอยู่เป็นนายกเป็นอะไรก็พูดแบบทหารจำไหมที่เขาเอาชอบมาเทียบเหลือเกินกับเซี่ยนผิงไปพบประชาชนแล้วอ่อนน้อมถ่อมตนในขณะที่ลุงตู่มา
เออ
ขายมาหมาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย คือลุงตู่นะมีวิญญาณทหารซึ่งไม่ใช่วิญญาณที่จะมาเป็นนักของนักการเมือง
<laughs> <chuckles>
คุยกับพลทหารคุยกับนายร้อยคุยกับนายพันคุยกับลูกน้องได้ แต่มาคุยกับประชาชนคุยกับนักข่าวคุยกับนักข่าวก็เหมือนคุยกับประชาชนเพราะกล้องมันออกแต่ลุงตู่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มาแต่ไหนแต่ไร
ใช่
มันก็ลบตัวเองมาเรื่อย
นะจิต นะจิต เพราะว่านักข่าวนี่โดยอาชีพแล้วเขาคือเขาเป็นตัวแทนของสังคมตัวแทนของประชาชนนะ
ใช่ ใช่ และภาพมันออกไงเพราะกล้องมันจับซึ่งลุงตู่ก็รู้ว่ามีกล้อง และภาพตัวนี้มันจับเท่ากับคุณกำลังพูดในสาธารณชน
ครับ
ตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่เป็นครั้งเดียว เป็นทั้งปีทั้งชาติ <laughs> มาตอนหลังๆเนี่ยจะไม่เห็น เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่มันฟ้องแต่ว่ามันไม่เหมาะมันหมดยุค
นะจิต นะจิต
มันฟ้องมานานแล้ว
นะจิต
ครับ
ภาษาผมไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาหมอจิตวิทยาอะไรหรือเปล่าแต่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นโดยสันดาน
ครับ
เป็นโดยสันดานครับภาษาชาวบ้าน <chuckles>
<laughs> ก็คือเป็น ต้องพูดอย่างนั้นได้นะแม้ไม่ใช่คำหยาบมันสันดานจริงๆเพราะว่าสันดานนี่มันขุดยากกว่าสันดอนจำไหมที่เขาเปรียบเทียบ
อ่ะอันนี้เป็นภาษาชาวบ้านนะ ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดคำหยาบนะ <chuckles>
คือมันสันดานเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนเรานี่เป็นสันดานอย่างนู้นสันดานอย่างนี้เราก็มันจะยาก แต่ว่า คนที่จะมาเป็นนายกคนที่จะมาเป็นผู้นำคนน่ะมันต้องทำได้
ใช่
ไม่งั้นก็เป็นผู้นำไม่ได้ นี่พูดเรื่องจริง คนที่จะมาเป็นผู้นำมาต้องมีอะไรพิเศษหน่อยไม่งั้นก็เป็นคนธรรมดาไปสิเป็นผมเป็นอะไรก็ได้ไม่งั้นผมก็เป็นได้อ่ะ
ครับ
ผมก็พูดจากของผมตามสไตล์ก็ผมเป็นคนอย่างนี้
ครับ
มันไม่ได้ คุณจะมาเป็นผู้นำเอาแค่เป็นผู้นำองค์กรเล็กๆเป็น MD เป็นกรรมการผู้จัดการ ผมเคยพูดกับเด็กๆหลายคน อ๋อเขานัดกัน8 โมง คุณมา10 โมง เมื่อคืนเมาไม่ไหวบอกถ้าจะเป็นใหญ่เป็นโตนะ มันต้องนอนดึกตื่นเช้าได้ ถ้านอนดึกตื่นสายเด็กๆป.1 เขาก็เป็นกันได้
ใช่
ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำคุณจะกินเหล้าคุณจะอะไรคุณก็ต้องรับผิดชอบในนัดพวกนี้เพราะคุณคือผู้นำไม่งั้นคุณก็เป็นเด็กเดี๋ยวคุณนอนตี
ครับ
4ตื่น11 โมงแล้วมาบอกเมื่อคืนนอนดึกมันไม่ได้ มันไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นผู้นำมันต้องมีอะไรพิเศษกว่าคนธรรมดาถูกต้องไหมนะแมวไม่งั้นมันก็เป็นผู้นำไม่ได้ตรงนี้ที่
อืม ครับใช่ ใช่
ลุงตู่เป็นมาตลอด มันฟ้องมาตลอดแล้วมันก็เลยคะแนนก็เลยดิ่งดิ่งขาลงมาไม่ต่ำกว่า2
ใช่
ปีแล้วล่ะ
ใช่
ตั้งแต่เลือกตั้งเป็นนายกที่มาจากการ เลือกตั้งซึ่งแกไม่ได้เลือกตั้งหรอก <laughs> นั่นแหละมาได้ขาขึ้นอยู่ตอนปฏิวัติใหม่ๆแค่นั้นเอง3 เดือนแรกในการปฏิวัติแค่นั้นที่คนชมหน่อยเพราะว่าตอนนั้นมันสถานการณ์มันเป็น
นะ นาจิต นาจิต ผมเสริมนิดนึง
แต่ตอนนี้ไม่เหลือ
นาจิต ผมเสริมนิดนึง
ครับผม ได้ครับ
นายกที่มาจากสวช่วย
<laughs> คือภาษาไอ้สวยๆมาจากการเลือกตั้งมาจากกฎหมายรัฐธรรมนูญในวงเล็บที่ร่างขึ้นมาเอง
เออ
<laughs> คือพูดจริงๆก็มันผ่านยุคพวก นี้ไปหมดแล้ว เพราะนั้นสิ่งที่ลุงตู่เป็นอยู่มันก็ไม่ได้ คือน้าแมวบอกเมื่อกี้ว่าลุงตู่ขาลง จะยุบหรือลาออกใช่ไหม ผมให้ทางเลือกอีกทางหนึ่งคือเลิกไปเลยจริง
อืม อ่า
คือเป็นผมผมเลิกว่ะ คือตอนนี้มันสภาพทุกอย่างมันฟ้องหมดแล้วแต่ผมเข้าใจคนเป็นใหญ่เป็นโตขนาดนี้
อ่า
มันจะมีทีมงานมันจะมีผู้สนับสนุนมันจะมีกลุ่มที่คอย ดันหลังอยู่
ใช่ใช่เพราะได้ผลประโยชน์ไงได้ผลคือพวกที่ได้ผลประโยชน์จากลุงตู่ไงนะจิตพวกที่ได้ผลประโยชน์จากลุงตู่
เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายๆถูกต้อง นายอย่าเพิ่งสิโครงการนี้ผมยังไม่เสร็จเลย <laughs> ประมาณอย่างนี้เดี๋ยวที่ผมยังการทำเดี๋ยวคอยก็ได้ไหม
เออ
มันจะมีกลุ่มอยู่นี้อยู่เยอะแต่ตอนนี้
แล้วมันไม่ใช่กลุ่มอย่างเดียวนะจิตไอ้พวกแก๊งการเมืองที่ได้ผลประโยชน์จากลุงตู่ที่เคยช่วยลุงตู่เป็นฐานการเมืองฐานมวลชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้แก๊งพวกเนี้ย ก็เป็นแก๊งที่ โทษนะครับภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า โทษนะจิตผมอาจจะใช้คำตรงๆนิดนึงปกติผมไม่ค่อยชอบพูดคำหยาบ ไอ้แก๊งพวกนี้สร้างความชิบหายให้ประเทศมาเยอะแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าถ้าเกิดสูญเสียลุงตู่ไปเนี่ย
วันนี้รู้สึกน้าแมวจะใช้ภาษาชาวบ้านเยอะ
<laughs> คือไม่มันเข้าใจง่ายดีนะจิต
<laughs> คือพูดตรงๆใช่
คือเออถ้าแก๊งพวกนี้สูญเสียลุงตู่
มันเป็นอย่างนั้นนะแมวแก๊งพวกนี้พวก
ถ้าแก๊งพวกนี้มันสูญเสียลุงตู่ไปเนี่ย
ครับ คือแก๊งพวกนี้
มันต้องไปเชื่อมต่อผลประโยชน์กับผู้มีอำนาจใหม่ไงนะจิต หรือว่าถ้าเกิดพิษเป็นผู้มีอำนาจอีกฝ่ายหนึ่งไอ้แก๊งพวกนี้ก็ไม่สามารถเชื่อมต่อผลประโยชน์กันได้
คือตอนนี้พวกนี้ก็คงมองหาคนอื่นไว้แล้ว
อ่า
เป็นผมนะตอนนี้มองเขาเรียกถ้าเป็นนักมวยเขาเรียกกำลังมองหน้าพี่เลี้ยงอยู่ เนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่ง แล้วมันสะท้อนมาตรงไหน สะท้อนมาถึงพรรคพลังประชารัฐที่ชูลุงตู่
ครับ
ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐ พอลุงตู่ขาลงพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ต้องบอกว่าขาลง ลุงตู่วูบ
ครับ
พรรคพลังประชารัฐก็ขาลงเนื่องจากเป็นพรรคเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดันลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
หลายพรรคเหลือเกินตอนนี้ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ผมเชื่อเลยว่า ตอนนี้ก็ทุกคนก็เงียบทุกคนก็ชูหัวหน้าพรรคตัวเองทั้งนั้น
ครับ
นะดู มันจับอาการจากเรื่องนี้ได้จากพรรคประชาธิปัตย์ผมขอเอ่ยชื่อเพราะพรรคนี้เขาจะมีมาตรฐานของเขา
อืม อืม
ถ้าเขาเอ่ยชื่อลุงตู่น้อยเมื่อไหร่นั่นแหละ ไม่เหมือนคุณเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถึงจะบอกว่ามันก็ทยอยกันไปมันฟ้องให้เห็นชัดๆเลย ว่าฐานเสียงของพรรคพลังประชารัฐ ฐานเสียงคุณศิระไม่ต้องพูดถึงเพราะคุณศิระเอง เป็นสสของคนกรุงเทพแต่แกชอบเล่นกับมวยวัดซะมากกว่า
นะจิต
มันก็เลยออกมาแบบไม่ค่อยรูปมวยไม่ค่อยสวยเอางี้ดีกว่า
นะจิต นะจิต
รูปมวยไม่ค่อยสวย
นะจิต
นะฮะ
นะจิต
รูปมวยไม่ค่อยสวยครับผม
ศิระเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสสสมัยที่ผ่านมาเนี่ยนะด้วย
ครับ
เครดิตของตัวเองนะ เขาได้มาเพราะตอนนั้นกระแสลุงตู่แรงอยู่นะฮะ
ใช่
กระแสตอนนั้นตอนที่เขาได้เป็นสมัยเป็นสสตั้งแต่ปี62เนี่ยเขาได้เพราะกระแสลุงตู่แรงนะ แต่เห็นไหมว่า พอณวันเนี้ย
ก็ประมาณ
คือโดยตัวคุณศิระเองอ่ะผมไม่เชื่อว่าเขาสามารถที่จะสร้าง
ครับ
ความเชื่อถือให้กับฐาน มวลชนได้มากพอที่จะให้คน มีจำนวนมากพอที่จะเลือกเขาเป็นสสโดยตัวเขาเองนะจ๊ะ
คือพูดจริงๆผลงานหรืองานต่างๆที่ผมบอกว่าดูออกชงฉากไปนิดนึงอ่ะพูดอันนี้พูดภาษาสวยๆหน่อย <laughs> พูดไม่ใช่พูดภาษาพื้นบ้านเหมือนแมวนะครับ
ครับใช่ใช่
ผม นี่สิ่งเหล่านี้นะผมกลับมาเรื่องซาอุนิดนึง คือเรื่องซาอุนี้ถ้าผมเป็นกุนซือลุงตู่นะ ผมจะกัดลิ้นตัวเองตายนี้เฮ้ยทำไมทำถึงขนาดนี้ และ ชื่อคนทำหายไปไหน ตรงนี้ที่ทีมงาน PR ทีมงานอะไรต่างๆไม่มีเลย และเท่าที่ผ่านมานะลุงตู่ก็ ไม่ได้โชว์ความเป็นนายกมาตลอด ประมาณนี้ ทีมกุนซือของลุงตู่นี่ผมอยากเห็นหน้าจังเลยนะ ว่าทำอะไรอยู่ทำการบ้านอะไรอยู่นะว่าคืออะไรเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน มันทุกอย่างนี่มันฟ้องหมดเลยว่าฝีมือแม้กระทั่งการ PR การพูดถึงการอะไรต่างๆไม่ได้เลย
อ่า
ทีนี้เรามาดูกันทีว่า ลุงตู่จะไปยังไง อ่ะยุบสภาลาออกเลิก
ครับ
ผมว่าลุงตู่ไม่น่าจะเอาสักอย่าง
ครับ
อันดับแรกถ้าลุงตู่อยากเดินต่อ เปลี่ยนทีมงาน ผมพูดตรงๆ
ครับ
เปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนกุนซือเปลี่ยนหาคนใหม่มา
ครับ ครับ
แล้วลุงสามปอของลุงตู่น่ะตอนนี้ ปอป้อมไม่น่าจะพึ่งได้แล้ว
ครับ
ปอป๊อก ก็คงจะยังดีกันอยู่แต่ปอป๊อกไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องการเมืองอ่ะ แกเป็นข้าราชการ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเดินหน้าต่อลุงตู่ต้องเดินเองได้ไหมล่ะ
อืม
หากุนซือหนุ่มๆหากุนซือใหม่ๆแล้วลุงตู่เดินเองถ้าจะไปต่อนะมีทางเดียว
อืม
ต้องพึ่งตัวเอง
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งสามปงสามปอไม่ต้องเหลือปอเดียวส่วนปอป๊อกก็เป็นเพื่อนเป็นครูแล้วเข้าไปปอป้อมนั้นผมเข้าใจว่า น่าจะลำบาก น่าจะลำบาก นะเพราะนั้นก็คือต้องเดินเดี่ยวต้อง ขายตัวเองแล้วก็โชว์ตัวเองโชว์ศักยภาพตัวเองให้ได้ บทเรียนซาอุที่ผมพูดมานั่นแหละคือบทเรียนที่ต้องเอามาคิด กูทำดีมาชิบหายไปป่วงพูดแบบภาษาพื้นบ้านเหมือนน้าแมวหน่อยแต่ไม่ได้อะไรเลย
ครับ อืม อืม
มีเสียงด่าอีกมีเสียงนินทาอีก ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนย้อนกลับไปดูและบทเรียนก็อย่าไปด่าคนเขาว่า
ครับ
ไอ้อย่างที่ผมมาว่ามาด่านี้น่าจะเอาไปคิดได้ว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นหาคำตอบให้กับตัวเอง
ครับ
อันแรกเปลี่ยนกุนซือ เดี๋ยวกุนซือมาตีหัวผมก็ไม่รู้ <laughs> เพราะเท่าที่ผ่านมาล้มเหลวครับถือว่างานประชาสัมพันธ์งานทุกอย่างนี่ล้มเหลวหมดเลย
<chuckles> อืม
สิ่งดีๆที่ทำมากลับไม่มีใครพูดถึง
อืม
ไปพูดถึงอย่างที่เรายกตัวอย่างกันไหว้ม้าคุยกับม้ายกมือไหว้คนก็ยังผิด ซึ่งมันจริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะแมวสรุปแล้วก็คือถ้าจะเดินต่อแต่ถ้าเป็นผมนะลุงตู่เลิกดีกว่า
อืม อืม อืม
นี่แนะนำกันแบบรักกันจริงๆเลยนะเลิกดีกว่าแต่ลุงตู่คงไม่เชื่อหรอกผมเลยนะ
อืม
ว่าอันดับแรก ก็ต้องหาทีมงานใหม่ไม่อยากใช้คำว่าเปลี่ยนกุนซือเดี๋ยวก็จะว่า
อืม
ต้องหาทีมงานที่เหมาะสมที่เข้ากับยุคเข้ากับสมัย
อืม
หมดยุคทหารหมดยุคคนแก่พูดกันอย่างนี้แล้วลุงตู่จะหาทีมอย่างไงเพื่อให้เข้ามาสอดรับเป็นทีมการเมืองและยุคนี้ยุค 5.0 การเมืองก็ต้อง 5.0 เขาคุยกันเรื่องแอปเขาคุยกันเรื่อง คลาวระบบบล็อกเชนโอ้เยอะแยะไปหมดเงินดิจิตอลเงินหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงตู่จะต้องคุยกันได้พูดกันได้ มันจะต้องเป็นสไตล์อย่างนี้ นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ว่าถ้าจะเดินต่อ
อืม
จะต้องเปลี่ยนกุนซือหาทีมงานที่เหมาะสมกับสถานการณ์ มาใช้ให้ได้ครับน้าแมวครับ
อืม ครับ แต่ เท่าที่ดูเนี่ยผมว่า ดูมันน่าจะไม่ทันการแล้วล่ะนะจิต
ไม่ทันกับขาลงใช่ไหมขาบูมนี่
เพราะว่า มันไม่ทันแล้ว <laughs> เพราะว่าสถานการณ์ที่เป็นมา 7-8 ปีนี่ มันเกินเยียวยาแล้วล่ะนะจิ๊ดเพราะว่าภาพของลุงตู่
สายเกินไปซะแล้ว
มันยากแล้วล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคนที่เป็นมือ
นะ
ระดับที่จะมาฟื้น อะไรต่างๆเนี่ยนะเขาคงไม่เอาด้วยกับลุงตู่แล้วล่ะ
<chuckles>
คงเขามองว่าสถานการณ์วันนี้นะจิ๊ดไปตั้งพรรคใหม่ดีกว่า ไปตั้งพรรคใหม่ดีกว่า
อืมอืมอืม
มัน
อ่า
ผมดูแล้ว ยากนะจิ๊ด
อืม
ถ้าลุงตู่
ก็อย่างนั้นแหละ
จะฟื้นอ่ะยากมาก
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละนะจิ๊ดนะจิ๊ดมีอะไรเพิ่มไหม
อืม ก็เลยบอกให้เลิกไปเลยไง ครับผม
ประมาณนี้นะ
ก็คงไม่มีแหละครับก็คือในเนี่ยก็คือหมายความว่าก็จริงๆแล้วด้วยความรักก็คืออยากจะให้เลิกนั่นแหละแต่เท่าที่บอกมาก็นั่นแหละถ้าจะอยู่ต่อก็ต้องอย่างนี้
ครับ ครับ
ไม่งั้นไม่มีทาง
ครับ
ชีวิตไม่มีความสุขหรอก
เพราะ ตอนนี้สถานการณ์โดยรวมเนี่ย
ครับ
มันบีบให้ทุกอย่างมันงวดเข้ามาถึงมีการมองถึงว่า จะออกกฎหมายลูกของรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะเป็นกฎหมายของพรรคการเมืองกับกฎหมายเลือกตั้งที่ต้องเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติมแบบบัตร2ใบนะจิ๊ดก็มีการพูดประเด็นนี้กันเยอะว่าจะต้องเข้าสภา
ครับ
วันไหนมันน่าจะไปจบประกาศใช้ได้เดือนกรกฎาคมหรือเปล่าหรือจะเร็วกว่านั้นได้ไหม
อ่า
หรือว่าถ้าจะยุบสภามันมีการพูดถึงว่าถ้าเกิดไปยุบสภาก่อนที่กฎหมายลูกจะออกเนี่ยจะยุ่งเลยเพราะว่ามันไม่มีกฎหมาย2ฉบับนั้นมาใช้เนี่ยนั่นเท่ากับว่ารัฐบาลอาจจะต้องไปหาวิธีออกพระราชกำหนด
คง มันสามารถออกเป็นพระราชกำหนดได้
ขึ้นมา เฉพาะหน้าแต่ว่าถ้าเป็นพระราช
ถ้าจริงใจจริงนะ
นจิตถ้าเป็นพระราชกำหนดของรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าทางของพรรคการเมืองฝ่ายค้านไงเนี่ย
อืม
มันจะมีลูกเล่นอะไรตรงนี้อยู่ซึ่งมันเป็นรายละเอียดเราจะไม่พูดตรงนี้แต่ว่าสถานการณ์วันนี้ลุงตู่เนี่ย มันมีทางออกอยู่น้อยมากคือยุบสภา
ครับ
ลาออก หรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง
ครับ
ที่มีใครลากปืนลากรถถังออกมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับอยู่
อืม ครับ
2-3 อย่างเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
แต่ว่าวันเนี้ยอย่างที่นาจิตพูดอ่ะ 7-8 ปีนี่นะ มันพิสูจน์ ลุงตู่ชัดมากแล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องพิสูจน์ไปมากกว่านี้แล้วนะจิต มันควรจะเป็นเวลาที่ลุงตู่กลับไปอยู่บ้าน
ครับ
จะเลี้ยงหลานก็ไม่มีหลานให้เลี้ยงอีกก็ไปหาหลาน
<chuckles>
ของใครมาก็ได้มาเลี้ยง <laughs> ครับนี่แหละฮะก็คือ
ป้าไปปลูกต้นไม้ต้นหญ้า
ใช่ <laughs> ไปเลี้ยงสัตว์ไปคุยกับไก่กับวัวกับม้ากับหมูอะไรพวกนั้นนะฮะ
ครับ <chuckles>
<laughs> ก็เห็นถนัดอยู่ นะอ่ะ
ครับ
นี่คือ Spotlight24 กับผมพิสิทธิ์ แทนทิวแล้วก็ณจิ๊ดคุณเทพสิทธิ์บริชาติแล้วเจอกันใหม่ครับ